ต่อมานะนะคะหลังจากที่ พี่มามีโอกาสได้ คุย กับคนหนึ่งนะนะคะกับคนหนึ่ง ในเรื่องของการสร้างเครดิตสกอร์วันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดคุยประเด็นนี้ให้กับเพื่อนๆได้รู้เป็นไอเดียกันนะคะว่า มาอยู่อเมริกานะคุณจำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องนี้ประเทศไทยเรานะนะคะ เวลาที่เราจะไปกู้หนี้ยืมสินคนนั้นเป็นค้ำประกันนายประกันลูกประกันร้านประกันนะคะ แต่ที่ต่างประเทศไม่ใช่นะที่ต่างประเทศไม่ใช่ แล้วพิมพ์ก็ไปลงคลิปนี้ใน TikTok ก็มี มีสาวๆในต่างประเทศสวีเดนอิตาลีพวกนี้มาคอมเมนต์นะก็เลยได้มาเป็นไอเดีย ว่าเวลาที่เรามาอยู่ที่ต่างประเทศนะนะคะ หากกรณีที่เราไม่มีเครดิตสกอร์อย่างอเมริกา นะคะเวลาที่คุณมีปัญหาคุณต้องการที่ไปเช่าบ้านนะนะคะสามีคุณไล่คุณออกจากบ้านคุณต้องการที่จะเลิกกับผัวไปเช่าบ้านอยู่เนี่ยเราเช่าเองไม่ได้นะ ในหลายบริษัทนะ เขาต้องการเช็คเครดิตสกอร์คุณเพื่อดูอะไรเพื่อดูวินัยการใช้เงิน ว่าคุณน่ะ จ่ายหนี้ตรงเวลาจ่ายอะไรหรือเปล่า นะคะ สวีเดน หากคุณไม่มีงานประจำทำ คุณจะไม่สามารถไปเช่าบ้านได้ นี่เป็นความรู้ใหม่นะคะให้กับในหลายคนที่จะเดินสายฝอทางนู้น <laughs> ทางนู้นนะทางสวีเดนนะคะ ว่าหากคุณไม่มี งานประจำทำเขาไม่ให้คุณเช่าบ้านนะคะแล้วนี้มาดูอเมริกามาดูการสร้างเครดิตสกอร์นะนะคะ สร้างเครดิตสกอร์แรกเลยนะคะ เราไปกู้ personal loan ก็คือไปกู้คือในต่างประเทศก็เหมือนประเทศไทยนะอย่างบ้านเราก็จะเรียกว่าไปกู้เงินนะคะกู้เงินจะไม่ได้กู้จากธนาคารนะไปกู้จากบริษัทเอกชนนะคะ เมื่อเราไม่มีบัตรเครดิตนะนะคะผัวไม่ให้ใช้ก็เหมือนพี่ที่อา อายุสี่สิบปี plus นะนะคะสามีเขาไม่ให้ใช้บัตรเครดิตนะผู้ชายว่าไม่ชอบ แล้วแบบนี้จะไปต่อยังไงคะหากผู้ชาย อ่า ไล่เราออกจากบ้านเราก็จะไม่มีที่ซุกหัวนอนนะคะเพราะอะไรเพราะที่อื่นๆมันไม่ให้เราเช่าเราไม่มีเครดิตสกอร์เรากู้เงินสดนะคะข้อหนึ่งนะคะกู้เงินสดมา กู้เงินสดมาแล้วนะคะ บริษัทนะคะมันจะส่งข้อมูลเราไปให้กับกลุ่มของที่มันดูแลเรื่องเครดิต นะคะแต่เราต้องแน่ใจนะว่าเราสามารถที่จะจ่ายคืนเขาได้นะคะเรากู้เงินสดเข้ามาแล้วเราก็เอาเงินเราไปไปจ่ายตามงวดตามงวดหากเราจ่ายครบจบหนี้นะคะเครดิตสกอร์เรามันจะขึ้นนะคะอันนี้กรณีที่เราไม่มีบัตรเครดิตนะนะคะ ข้อที่สองนะคะเราไปซื้อรถ ซื้อรถจากเต็นท์รถนะคะจากเต็นท์รถ แล้วทีนี้ก็คือเต็นท์รถนะมันไม่ได้เอาเครดิตสกอร์เราก็ต้องจ่าย จ่ายรถเป็นงวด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 นะคะจ่ายครบจบหนี้นะคะ พวกนี้ก็ส่งเรื่องราวของเรานะคะ เครดิตของเรานะคะ เข้าไปยังบริษัทของเขานะคะ บริษัทที่ดูแลเรื่องเครดิต credit score เรามันก็จะขึ้นนะคะ อันนี้กรณีที่เราไม่มีบัตรเครดิตนะนะคะ อันต่อมานะคะ เราสมัครบัตรเครดิตจากทางธนาคารนะคะ โดยการที่เรานั้นเอาเงินเราเข้าไปการันตีในบัญชี ยกตัวอย่างเช่นเรานะคะ จะทำบัตรเครดิตของเรานะคะ เราเอาเงินเราเข้าไปไปธนาคาร ห้าร้อยเหรียญ ธนาคารก็จะออกบัตรให้กับเรา limit ห้าร้อยเหรียญ ก็คือการันตีว่าเรานั้นยังไงเราก็มีปัญญาที่จะจ่ายจ่าย หากกรณีเราใช้บัตรนะ เราก็มีปัญญาที่เราจะจ่ายเงินคืนให้กับธนาคารได้ อันนี้นะคะมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เรานั้นจะสร้าง credit score ได้ สิ่งสำคัญแล้วก็สำคัญมากๆนะ เราต้องศึกษาเรื่องพวกนี้เป็นหลักนะคะ อันต่อมานะคะ ข้อที่สี่สามีมีบัตรเครดิต อย่างตอนพิมพ์ย้ายมานะนะคะ สามีทำบัตรเสริมให้นะคะทำบัตรเสริมให้นะคะ เราจะไปรูดไปอะไรต่างแต่มันก็คือสามีได้บัตรได้ credit score เราก็ได้กับเขา สามีเครดิตดีเราก็เครดิตดี สามีเครดิตชั่วเราก็เครดิตชั่วตาม ดังนั้นมันจะมีข้อเสียตรงนี้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ชายนะแบบทะเลาะเบาะแว้งกันนะนะคะมีปัญหากัน ผู้ชายไม่จ่ายหนี้ credit score ของเขาวูบลง คุณก็จะวูบลงตามเหมือนกัน ดังนั้นมันก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียในการที่จะใช้บัตรเสริมเพื่อบัตรเอาคะแนน credit score นะ ดังนั้นนะคะ มีบัตรเครดิตเรามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ พี่มีมีมีบัตรเสริมอันหนึ่งแล้วก็บัตรของตัวเองอันหนึ่งนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็สามารถที่จะทำได้นะคะ เราสามารถที่จะทำได้เดี๋ยวพิมพ์จะไปแนะนำพี่คนนั้นนะว่า อ่าเพราะพอเพราะว่าแฟนแกนะให้เปิดบัญชีธนาคาร แต่ว่าก็คือไม่ได้ให้เงินนะนะ <laughs> ให้เปิดบัญชีธนาคารเฉยๆแต่ไม่ให้เงินนะไม่ให้เงินเอาไม่ให้เอาเงินเข้าบัญชีนะโอ้ยนะคะแล้วก็คือผู้ชายไม่ให้สมัครบัตร เครดิตนะคะ หัวจะปวดนะคะ ข้อที่ห้านะคะพวก หนึ่งสองสามสี่ห้าอันสุดท้ายนะนะคะก็คือการที่มันมันจะมีบริษัทเขาว่า builder อ่า builder credit นะคะมันก็จะมีกลุ่มบริษัทที่แบบว่าที่จะรับทำ รับสร้าง credit score นะคะแต่พวกนี้เราก็ต้องเสียเงินนะนะคะเราต้องติดต่อหาข้อมูลเราเอง อันนี้ก็คือเป็น ห้า ข้อคร่าวๆที่แบบว่าที่เรานั้นจะสามารถสร้าง credit score ได้นะคะจำไว้นะคะ คุณจะไปอยู่บ้านไหนนะคะ ไปอยู่ประเทศไหน ไปอยู่มุมไหนของโลกนะคะ เราต้องหาข้อมูลของเรานะคะ อย่าบอกว่าเราไม่รู้สิ่งที่เราควรที่จะรู้พวกนี้มันสำคัญกับชีวิตของเรามากๆนะคะ เพราะอย่างที่บอกนะคะว่าเวลามีปัญหากันแล้วเราจะไม่มีแม้แต่ที่จะซุกหัวนอน หากกรณีที่เรานั้นไม่มีงานประจำทางสวีเดน เราไม่มี credit score ทางอเมริกา หรือว่าในหลายๆประเทศนะนะคะเราต้องรู้ไว้ว่าเรามาประเทศเขาเราจะไปอยู่ประเทศเขาเนี่ยเราจะคุยกับผู้ชายประเทศเนี้ยเราต้องรู้ข้อมูลอะไรของเขาบ้างนะคะ เราต้องศึกษานะคะ เราต้องศึกษาเพราะมันจำเป็นเกี่ยวกับชีวิตของเรา จุดไหนที่มัน สิทธิ์ไหนที่เราพึงจะได้สิทธิ์ไหนที่เราพึงจะรู้เราต้องรู้นะคะ ตอนนี้นะคะแชทจอแจกับผู้ชายประเทศไหนที่ค่อนข้างที่จะมี serious relationship นะ กรุณาเอาตัวเองเข้าไปสิงในกลุ่มของคนไทยนะ คุณไม่จำเป็นที่ต้องโพสต์นะ ตอนนี้นะคุณทำเป็นแมวมองเข้าไปอ่านนะคะ หรือนอกจากนี้นะ ตอนนี้มันสามารถที่จะโพสต์โดยการไม่โชว์ชื่อได้ แต่แอดมินเขาจะเห็น แต่แอดมินเขาจะเห็นแค่นั้นแหละนะคะ ว่าเป็นใครโพสต์นะคะ แอดมินบางกลุ่มก็จะนิสัยดี บางกลุ่มมันก็อาจจะไม่นิสัยดีนะ <laughs> นี่ก็เสี่ยงดวงเอา ไม่อย่างนั้นก็คือเข้าไปอ่าเข้าไปทัก เข้าไปทักอ่าแอดมินเขาบอกว่าส่งเรื่องราวให้เขาโพสต์ให้เรานะคะ มันก็ก็เป็น option นะคะ